สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้เอาบัวลอยไส้กล้วยมาฝากกันนะคะเป็นเมนูนะคะระบายกล้วยงอมๆอีกแล้วจ้าซึ่งเป็นเมนูที่หวานละมุนนะคะ สอดไส้ด้วยไส้กล้วยนะคะหนึบหนับหนึบหนับนะคะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามนะคะช่องเราด้วยค่ะเราไปเริ่มต้นตอนแรกกันเลยนะคะเราจะเอากล้วยนะคะงอมๆนะคะ4ผลค่ะ บดจนละเอียดเลยจ้า แล้วไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะก็คือการกวนนะคะกวนไส้กล้วยนั่นเองโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำตาลอะไรเลยนะเนื่องจากนะคะในตัวของกล้วยเนี่ยหวานอยู่แล้วนั่นเองค่ะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความหวานอีกใส่น้ำตาลได้จ้าไม่ผิด กวนนะคะจนเหนียวหนืดเลยนะคะแล้วเอาไปพักให้เย็นนะมันจะคลายความร้อนและเหนียวขึ้นปั้นง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวโพดจ้า และน้ำใบเตยสดนะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำสีๆก็ได้นะหลังจากนั้นนวดค่ะใช้มือนวดค่อยๆตะล่อมเข้าเรื่อยๆเลยนะคะ และพักแป้งไว้นะคะจนเนื้อเนียนอย่างนี้พักแป้งไว้10นาทีจ้า หลังจากนั้นเรามาปั้นกัน เราจะได้แป้งในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะเราก็หยิบมานะคะแล้วก็ปั้นกลมๆก่อนนะ ขั้นตอนแรกนะคะปั้นกลมๆก่อนนะคะปั้น ให้เนื้อมันเนียนนะคะเข้ามากที่สุดแล้วแบะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ โดยด้านข้างเนี่ยจะบางๆหน่อยนะแต่ตรงกลางเนี่ยจะต้องหนานะคะเดี๋ยวมันไส้จะทะลักนะคะทีนี้นะคะมันจะได้ลักษณะอย่างนี้เนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นะคะเราก็หยิบไส้นะคะให้เป็นลูกๆให้มันจับตัวกันเป็นก้อนๆนะคะเพื่อที่จะห่อง่ายถูกไหมคะ หลังจากนั้นห่อค่ะห่อให้มิดนะ แป้งนะคะและนะคะใช้นะคะมือนี่แหละค่ะช่วยอีกนะคะอย่างนี้ ทำให้มันกลมที่สุดนะคะ ใช้มือเนี่ยแหละค่ะช่วย นี่นะคะ มันก็จะเป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราปั้นกันไปเรื่อยๆนะคะ พอเราปั้นได้ลูกแล้วนะ เราเอาน้ำเดือดๆนะคะ มาตั้งนะคะ จนน้ำเดือดเลยนะคะ เอาบัวลอยที่ปั้นนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ แล้วสังเกตว่าแป้งบัวลอยสุกอย่างไร ก็คือมันจะต้องลอยนะคะ ลอยเสร็จแล้วเราเอามาพักน็อกในน้ำเย็นจัดเลยค่ะ มันจะได้เนื้อที่สัมผัสที่นุ่มหนึบนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาทำกะทิกันนะคะ เราจะใช้กะทิ 250 ml จ้า ตามด้วยใบเตยค่ะ และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ คนจนน้ำตาลมะพร้าวละลายหมด เรามาคั่วในส่วนของงากันอีกแล้วค่ะ งาขาวนะคะ คั่วจนหอมนะคะ พักไว้ค่ะ จัดเสิร์ฟกันเลยจ้า เมนูนี้นะคะ บอกเลยนัวมากๆนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานเค้กหม้อแกงลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ